โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็ช่อง Mrfuseop เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกม LINE RANGERS เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับสำหรับอัปเดตเดือนมีนาคมนะครับ เป็นฉลองครบรอบ 9 ปีของ LINE RANGERS เนาะ ก็เลื่อนจากเท่าไหร่4โมงใช่ไหมปกติจะ 10โมงถึง4โมงนะครับ อันนี้เลื่อนเป็น6โมงเลื่อน6โมงปุ๊บเลื่อนไป2ทุ่มโอเคเลยนะ โอเคอย่าใส่ใจพวกนั้นนะครับ ขอแค่ มีของให้ก็พอแล้ว นะครับ อัปเกรด Ranger ฉลอง 9 ดาวนะครับเอ้ยครบ 9 ปีเป็น 9 ดาวกันนี่ก็เป็นโคดี้เชลิเดอร์นะครับ ก็เหมือน เจสสิก้านะครับที่เราสามารถ เอาไปทำ9ดาวได้เป็นตัวฟรีนะครับ เดี๋ยวเขาจะแจกให้เนาะ นี่ถึง 9 ดาวเลยนะครับ เป็นร่าง ultra ด้วย อันนี้ก็มอบตัว นะ เหมือนเดิม โอ้โหแล้ว5ชิ้นเองเหรอ ปัดโธ่อันนี้หมดหรือยังเอ่ย โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อุ้ย10 ใบ ว่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย บ้า login 90 วัน 2 เดือน ป้าดอุ้ยแต่ได้ว่า โอ้ยทำไปเล่นได้เพชร300เลยนะ ได้ตัวเท่าไหร่เนี่ยได้ตัว30เพชร300เกียร์3ชิ้นโอ้โห เฮ้ยอันนี้ช่อง30 วันนี้น่าจะเป็นโจมตีนะครับโอ้ยกูดโอเคนี่ถือว่าดีอยู่นะแต่ว่า โคตรนานผมว่านานมาก <laughs> นานเกิน นานเกินนะโอเคนี่ก็อันดับกิวโอเคนี่ไม่เท่าไหร่ แซลลี่เหรอโอ้ยโอเคถือว่า หน้าจอ GUI นะครับอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า background ด้านหลังเปลี่ยนเนาะ โอเคถือว่าสวยอยู่ ปาดมีคนได้ไปแล้ว3คน เร็วเกิน เหมือนรีบอะครับ ป๊บ โอ้ย รอบนี้จะได้ไหมวันนี้เดี๋ยวเรากดรับของกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราดูตัวที่เขาแจกฟรีก่อนนะครับ นะ ตัวที่แจกฟรีก็จะเป็น โคนี่นะครับโคนี่ร่าง ultra เนาะ เราดูก่อนนะครับว่า skill เป็นยังไงนะ เรียกว่าอัพ9ดาวเอาสำหรับเอาเท่ๆอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้หมุนเลยหมุนเลย โอ้โหหมุนเลยหมุนยาวเลยโอ้โหคราวนี้หมุนยาวจัดเลย โอ้โหออกมาแล้ว เฮ้ยโอเคถือว่าได้อยู่นะเฮ้ย คล้ายๆกับโคนี่นั่นหรือเปล่าวะ ใช่ไหมโคนี่ที่มันขี่แบบนี้เหมือนกันเนี่ยผมคุ้นๆนะผมแดงๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเป็นธาตุไฟ คุ้นๆนะเนี่ย เป็นสายว่องไวเนาะโอ้ skill แรกก็ buff วิ่งเร็วเอาตายใช้ skill 2ก็โอ้ทะลุมาตา damage 2,000เฮ้ย ตัวแจกฟรีมันก็ดีอยู่นะ ไหนดูซิได้โจมตี180โอ้โหแต่ว่าใกล้ไปหน่อยนะเนี่ย ใกล้ไปหน่อยนะ เฮ้ยถือว่าดีนะ มี buff วิ่งเร็วด้วยนะครับมี buff เอ้ยไม่ใช่มีท่าโจมตีนะครับมี skill โจมตีทะลุอมตะด้วย นะแต่ว่า skill buff เนี่ยไม่น่าจะ buff หน้าป้อมเนาะโอเคแต่ว่าถือว่าดีแล้วดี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 เลยนะครับ มากาชากันดีกว่านะมาดูตัวกันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัวมืดนะครับ Sally Pitcher นะครับก็เป็นเบสบอลเนาะ โอเคเป็นสายว่องไวแร่1,100ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูระยะยืนก่อนนะครับ250กลาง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  โอเคมา skill แรกกันดีกว่านะครับ skill แรก Straight Straight ใช่ Straight ยกเลิกผลลัพธ์บัสตูสร้างความเสียหาย 3,000 ชะงักถอยหลังกระเด็น ไม่ทะลุอมตะ โอ้โหเครียดเลยไม่ทะลุอมตะ นะ skill 2เตรียมพร้อมขว้างบอลนะครับโอเค skill buff หลบทักษะ buff อะไรเนี่ย reset เวลา ไม่กอด นี่มันเหมือนอะไรวะแซลลี่อนุบาลบนี่ ไม่ทะลุอมตะด้วยแต่ damage 3,000 เลยนะ โอ้โห แถมยืนระดับกลางด้วยอะสิประเด็นน่ะ เอาแล้วไง คือมันเริ่มละเดี๋ยวดูตัว9ดาวก่อนนะครับ ไหน9ดาววะ เดี๋ยวเราค่อยดูอ่ะดูตัวนี้โคนี่แน่นอนว่า ทะลุยันบ้านแน่นอนนะครับบอกเลยใครได้ไปนี่ถือว่า โอ้แร่2,400เยอะเกินไหนดูร่างธรรมดาสิ โอ้โหแร่2,000แร่เยอะเกิน นะแต่ว่าระยะยืนก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ เห็นไหมโอ้320เรียกได้ว่า เป็นตัวที่ดูธรรมดาแต่โกงนะผมว่าโกงโกงโกงโอเค โอเค ไหนดูซิตัว9ดาวใหม่ ปั๊บ ไหนวะ ไหนวะตัว9ดาวใหม่ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีหรอมีดิ ไหนดูแสงมืดสิ ปั๊บ แสงมืด9ดาว อ๋อนี่เจอละนะครับเป็นมูนไอฮอกกี้เนาะ โอ้ยโอเคถือว่าดีอยู่การบินตึงๆนะแต่ว่า อ๋อก็โอเคก็โอเค ก็โอเคก็โอเคมีตัวอะไรไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะ หมดหรือยังเอ่ย น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่น่ามีแล้วไม่น่ามี น่าจะมีแค่นี้ตัวเดียวเนาะ อัพเดือนหนึ่งตัวเดียวนะครับ ไหนดู skill แซลลี่เด็กอนุบาลสิ โอ้โห เหมือนกันเลย ระยะยืน โอ้โห ทำไมมันช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกิน แต่ว่าแซลลี่นี่เป็น damage ทะลุเนาะ เริ่มคิดหนักแล้วนะครับสำหรับตัวทานมืด โอ้โห เครียดเลย เครียดแทนเลย ครบรอบ 9 ปีนะ แจกของแต่ก็ขอตัวดีๆบ้างนะ ต่อมาเป็นบาวแบตเตอร์เบอร์ 3 นะครับ โอเค skill โอเป็นไหวพริบเนาะ skill buff โอเค buff ถือว่าเพิ่มแรงโจมตีตามความแม่นยำฟื้นฟูถือว่าดีอยู่ ดีอยู่ damage พิษโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นตัวกากแน่นอน บ๊ายบาย โอเค มูนแคชเชอร์มือหนึ่งเป็นสายพลัง ระยะยืนเท่าไหร่วะ60เอ้ย โอ้โห ชิดตูดมากเลย ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ของพลังชีวิต ถ้าฟื้นฟูเป็นวินาทีนี้น่าจะดีกว่าเนาะ แต่ว่าโอเค อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นิดนึง โอเค ไม่ทะลุอมตะ โอเค แต่ว่าได้อยู่นะ น่าจะเอาไปกันได้อยู่นะครับ แต่น่าจะแพ้พวกบากิแตกแน่นอนนะ มีฟื้นพลัง โอเค แต่ว่าก็มีอันนี้อยู่ โอเค ถือว่านิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ เกียร์ก็โอเค โอเค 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 เดี๋ยวดูร้านค้าหน่อย ร้านกันนะ ไหนดูซิคนเขาน่าจะซื้อไปหมดแล้วแหละนะครับ นะเฮ้ย หรือยังวะ หรือมันไม่ได้มาวันนี้นะ หรือเขาแบบให้เตรียมตัวก่อน เอ้า อะไรวะเนี่ย ไหนดูสิ อ้าว ไม่มี น่าจะยังไม่มาเนาะ รอกันไปก่อนนะครับ ไหนดูซิ มาวันไหนนะครับสำหรับตัวโคนี่ โคนี่ โคนี่ ดูประกาศ ประกาศ โอ้โห แนวตั้งแล้ว โอ้โห แนวตั้ง โอเค วันไหนสักวันหนึ่งนะครับ ก็ไปดูกันแล้วกันเนาะ มา เดี๋ยวเรามา เอ้ย เดี๋ยวมันเหลือ part โอ้ช้ามากเลยนะครับ เกมอัปเดตมา คนเล่นตืมนะ ก็เลยช้านิดนึงเนาะ โอเค เล่นก็ได้ตั๋วเหมือนเดิมเนาะสำหรับเมื่อครบรอบต่างๆนะครับ โอ้ยวันนี้ได้ขีด Ranger ด้วยนะครับ ถ้าสุ่มอีเวนต์3รอบ โอเค ถือว่ากูดอยู่ โอเค 8 ดาว โอ้ ได้ 9 ดาวด้วย ถ้าสุ่มครบ 20 ครั้งเนี่ย โอเค นี่ login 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 ดาวกระจายลีโอนาร์ดน่าสนใจแฮะ up level จนถึง 140 โอ้ นี่ up level โอเค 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 stage วิ่ง stage วิ่ง โอเค ไม่มีแล้ว ของ part น่าจะเหมือนเดิมเนาะ มันคงไม่มีอะไรเพิ่มหรอกนะครับ ถึงแม้จะครบรอบก็ตาม มา เดี๋ยวเรามาซูมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอันนี้ฟรีไป จัดไป10ตัวตรึงๆอ้าวค้างเลยโอ้โหสุดยอดเกมดีจริงๆปั๊บ ปั๊บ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  ตัวฟรีก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เหมือนเดิมเลยอะก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ขอตัวอันต้าแล้วกันเนาะจะได้เอาไปแบบ อัพขั้นได้สำหรับตัวที่ยังไม่ได้แบบไม่ได้แม็กเนาะ โอ้โห เนี่ยมันคล้ายๆตัวนี้เลยนี่ครับสำหรับตัวที่แจกฟรีนี่ครับ โอเคเหลือ5ตัว ดูภารกิจ น่าจะเหลืออีกรอบใช่ไหม ถ้าเหลืออีกรอบเดี๋ยวเราไปใน stage วิ่งแล้วกันเนาะ stage วิ่งก็น่าจะได้อยู่นะครับ ใช่ไหมอ๋อใช่เหลืออีกอันนึงเอ้ยเหลือครั้งหนึ่ง stage วิ่งอ่ะ โอเค stage วิ่ง stage วิ่งก็เป็นธาตุอะไรวะ เป็นธาตุอะไรวะโอ้โห อุปกรณ์ เหลือ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
โอ้โหมาแล้ว หมุนนานเกินบางทีนะ LINE Ranger เกินไปเกินไป เรากด โอ้โห เข้า stage วิ่งดีกว่านะจริงๆ เข้าเถอะ โอ้โหโอเคเอาธาตุไม้มาตรี จัดไปยายเสีย ธาตุไม้โอเค แค่ธาตุไม้ก็ เหลือๆแล้วมั้งเนี่ยเหรอ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคนี่เป็นว่องไวโอเคไปได้อยู่ เอลซ่าอะไรงี้ไอ้นี่เป็นสายพลังเอาว่องไว เจสสิก้าไอ้ตัวนี้ เดนนิสหรอ เดนนิสเอาไปก็ได้วิ่งเร็วอยู่นะ มูลตัวนี้เอาไปก็ได้ เจมลงศพไม่ต้องหรอกอันนี้เลียวนาด นี่โอเคนี่ยัดไปเลยนะครับสายว่องไวนี่ยัดไปหมดโอ้ย เอาไงยัดไปเลย อันนี้ อ้าวฮิเมะเอาตัวเราดิ เอานี่ออกเอาพีโคออกฮิเมะไป นะอันนี้ได้มาปุ๊บยัดเลยแล้วกัน นะเรียกได้ว่า ธาตุไม้ครบทีมบอกเลยนะครับ ยัดไปเลยโอเค ได้มาปุ๊บยัดปั๊บเลย ไม่รอเนี่ยแต่เกมรอเราอยู่เนี่ยโอ้โห นานเป็นชาติเลย กว่าจะกดครั้งหนึ่งนี่ โอ้โห โอ้โห หมุนหมุน หมุนใหญ่เลยเอาทีนี้เอา อ้าวเฮ้ยโอ้ยกว่าจะมา หมุนนานเกิน นะ จริงๆคนเล่นเยอะปุ๊บหมุนนานปั๊บ ปะเถอะ มาระดับง่ายกันนะครับ อันนี้คูณ10ไปเลยเอาไม่ต้องคูณหรอกเอาแค่ผ่าน500ก็พอนะ เรียกได้ว่าชิลนะครับ เดี๋ยวกดมือโชว์ด้วยไม่ต้อง auto อะไรหรอก ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง auto อะไรเลยเดี๋ยวโอ้โห Wi-Fi ก็เสถียรนี่หว่า โอ้ยโอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าโคนี่ตัวนี้มันมีแมงกะพรุนด้วยนี่ โอ้ยอามินโอ้ย ถอยท่อนมาหือมา โอ้ยไปเลยไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โหตึงตึงตึงจัดโอ้โหเจมไวมากโอ้โหเจมไวจริง เจมนี่คือแบบไวเกิน ไวเกินไวเกินไวเกิน เร่ง speed เร่ง speed เร็วกว่านี้อีก โอ้ยได้แต่รองเท้าวะดวงดีเกิน โอ้เร่ง speed เลยโอ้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 โหเจสสิก้าแซงเลย ตึงว่ะโอ้ยโอ้โหเอเลนโอ้โห โอ้ยโอ้โหเอเลนแม่งตึง เอเลนแม่งตึงจริง โอ้โหโดดโดด เฮ้ยเอเลนแม่งเกรียนเกรียนว่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหดูดิเอเลนมันโดดข้ามเยอะเกิน เกินนะปุยมุ้ยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยโดดซ้ำไปอีกรอบเลย นะแบบเอแบบอาร์มินเนี่ยนะแบบสะท้อนอ่ะ ตีตีตีโอ้ย โอ้ยวิ่งไปพันเลยไป วิ่งไปพันเลย โอ้ยโอ้ยอย่าขวางอย่าขวางครับโอ้ย โคมมันโอ้ย โหยบอสสองตัวนี้แม่งถึกเกิน โอ้โห980โอเคไม่เป็นไรถึงไงก็เลย500แหละนะ เลย500แหละ980เมตรเนี่ย โอเคเอา